วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 19 เดือนกันยายน 2565 พลเอกกฤษ ผิวเงินได้มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ แม้ฝนจะตกขนาดไหนกลางคืน ก็ยังตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญตักบาตร อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษาพลเอกกฤษ ผิวเงิน ขอมีพลานามัยแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลานามัย เจริญด้วยโภคสมบัติ ทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละ ทุกทิศาราตรีกาลทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ สาธุ